วิญญาณพ่อพงสถิตอยู่ทั้งวิญญาณคุณปู่แม่ขมอน
โอ้มาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งหมอลำ
ลูกสาวเด้อจงมาช่วยด้านดนสั่งใจแฟนทุกคนเศร้าผู้คนจิตจริยา
โอ้คนเยอะแท้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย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  ลูกสาวลาที่ชาลียามาแล้วเด้อทางลูกสาวลาที่ชาลียามาแล้วเด้อทางเอาเสียงหวานก็มากองปากว่าทาไว้บ่เป็นพวกเฮ็ดเป็นจำซื้อหรือคำเอาเสียงหวานมาวอนเป็นเป็นตัวแดนจำมังยังค่อยสร้างผลงานหลอกกลมเป็นค่อยซ้อมหลายปีพันผลจนมาหอดอยู่ว่า มาสู่วงการก็เนิ่นนานหลายปีสาวอุบลคนนี้มีนามที่ชริยา ขอบคุณแฟนแฟนที่ท่านช่วยเมตตาสาวหมอลำบ้านนาก็สัญญาจะสู้ต่อไป เฮ้เฮ้ เฮ้ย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  เสียงลอยลมมา เสียงลอยลมมาค่ะเอาเสียงหวานแน่นใจกับทรงสาวบ้านโดนที่ส่งเสียงปากต่อปากต่อที่ปากต่อปากต่อปากต่อที่ปากต่อปากต่อเอาเสียงอ่อนก่อนหมู่แฟนตัวเกตแค่นี้แดได้ใจสุดผู้สาวบ้านดงหน่อมาแล้วที่เฉลีย หน่อมา แล้วเอ สุดยอดมากค่ะทีมงานสาวผัวเผลอหน้าเวทีใช่ไหมคะเนี่ย อันซ่อนเด้หลายผัวมาเที่ยว บิวจิตรฉรียาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสารคามค่ะ อันไหนคนหลอยผัวมาเที่ยว คนหีเขียวมีหรือเปล่า คนโสดมีไหม โอ้โห คนเมา อายืมเงินหน่อยโอ้ มายืมเงินเข้าห้องบ่แห้งบ่มีไผกล้าห้อง พี่น้องสารคามอย่าหามาเด้อข่อยจักเบิดเด้อมีแต่คนรวยๆเด้อแถวนี้เด้อ บิวจิตรจริยาสวัสดีพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของมวลคอนเสิร์ตในค่ำคืนมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะคอนเสิร์ตเสียงสาวบ้านนาบิวจิตรจริยานะคะฝากพี่ตอนน้องนะคะพี่น้องเบิร์ดสบู่สุคนมื้อนี้มาเที่ยวกันเที่ยวงานนะคะตักศิลาบีบเกลียวผู้ใดกินเนี่ยกินเนื้อกินกินเนื้อโอ้ ผู้ใดกินเนื้อ เพิ่นมาร่วมไว้มองนี่แล้วพี่น้องขาตอบโจทย์อีหลีครั้งแรกของมหาสารคามนะ ร่วมเนื้อเนื้อหมูเนื้อหยังเนื้อไก่เนื้อเป็ดมีหมดอยู่นี่นะคะที่สำคัญเนื้องัวเนื้องัวเออระดับเอไฟก็มีได้ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเสียดายเด้มื่อนี้มาให้ได้กินเนื้อจักตอนอยู่อยากเลย เบิร์ดละทีของดีของแสบเนาะแม่ค่ะของดีของแสบมีมีที่นี่ที่เดียวเนาะอยากให้พี่น้องเข้าไปเที่ยวชมนะคะหลายหมองหลายบอนมีหลากหลายบูธให้พี่น้องได้ไปเที่ยวชมมักแนวใดยางเขาแนวนั้นผู้ใดมักมวนมาทางนี้ โอเคบ่คะ ผู้ใดมักมวนมาทางนี้พื้นที่ตรงนี้มีไว้พิเศษสำหรับคนมักร้องมักลำมักเต้นมักมวนคอยกินคอยริ้นคอยเมาคอยเดาจังสิคอยเมียกับเครื่องดื่มตาช้างวันนี้ เมื่อนี้เบียวจิตจริยากับสิมาลมสร้างครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าสร้างสีล่มหรือบิวจิตสีล่มนะตอนนี้ ขอบพระคุณเจ้าภาพด้วยนะคะสำหรับเครื่องดื่มตาช้างวันนี้นะคะอยากให้พี่น้องเข้าบวนซื้อหัวเสียน้ำกันตอนรับลมหนาวถือว่ามือนี้มาส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่นะคะกับคอนเสิร์ตบิวจิตรจริยาวันนี้พาพี่น้องไปโดนผู้ทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ ไปกันต่อกับผลงานเพลงนี้ พิเศษพี่น้องสารคามปอดใส่ลำเพลินน้ำกันกันแล้วกันค่ะดอกแค่ที่ไอ้เลย ลาจังว่าเปิดทาง ลาจังว่าเปิดทาง มันหูกลางทางสิไป ละคิดเห็นชายคนคอยที่จอยตายละเด้ ละคันบ่มีใจแล้วน้อจังมาลำให้คิดน้ำแต่ทางอายน้ำตาย่อยบ่เศร้า ละคันบ่จริงอย่ามาว่าโอให้เป็นข่าวคนถามหา ละตั้งใจมา เนาะเพื่อ หรือว่า แค่ลวงลอ ชัวชัวชัว เฮ้ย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  เมฆข้าคอยต่ำเดี๋ยวบางฟ้าเมฆข้าคอยต่ำกินแต่น้ำตาอายก็เคยได้พอเพียงคนปากเกี้ยงใจเพียงพอนาฟังคำจากมาบ้านบ้านอกเที่ยวมาต้อยมาอ่อยละมาลำเที่ยวมาต้อยมาอ่อยละมาลำกินแต่ข้ามีเบาโอเลี้ยงเศร้าบ่ลืมเสียงเติมเติมคนสาเป็นแถวเดี๋ยวบางแววสายตาพาหุ่นคนไกลคนไกลโทรมาไทยคนไกลคนไกลโทรมาไทยก็เดี๋ยวนี้หายมีจ้อยไปแล้วพอมาสัญญาก็เป็นแค่ลมปากแต่บอกว่ารักแต่บอกว่าห่วงหายังจำละทุกคำที่บอกก็มีคนสิ่งมาหลอกแต่ยังมานอกสายตาหมดมาแล้วก็มาเป็นเปลี่ยนมาหลอกให้โลกมาเปลี่ยนจะเรียนพบวิชา ก็มาเติมน้ำตาสิ้นเดือนก็มาเติมน้ำตาจบด้วยการจากลานั่งน้ำตากินแทนข้าวน้ำตาเฮาไปเคิงกินแทนข้าวน้ำตาเฮาไปเคิงมาไหนแล้วไอ้บ่มาไกลไม่สั่งแค่กันบางแต่ไรห่างเมื่อนี่เด้อว่าเป็นพิธีบอกลาของไอ้ใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละสั่งมาไล่เรียบส่งใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละสั่งมาไล่เรียบส่งหรือไปลงพ้นยอยจะลืมน้องผู้คอย ใจลอยไปกับสายลมพวนคือลมมาทั่วละบอกข่าวคนไกลมาบอกแค่ที่ไอ้เคยห่วงหาบัดนี้มาลืมสัญญาปล่อยปลาละไหลข้าบอกกันไอ้บ่สนใจข้าบอกกันไอ้บ่สนใจดอกไอ้น้องไปบ่เหนียวเช้าเลยคนผู้ท่าน้ำตามาหกหน่วยคนผู้ท่าน้ำตามาหกหน่วยพอคนรวยเขายังมาลืมน้องผู้คอยไปมีใจมาลาคอยไกลหนีคำมาจีเคยว่าละล่วงทางลมผมเอ้ยคุ้มคมเอ้ยคมมาเจ้าผู้คมเรือคมเอ้ยคมมาเจ้าผู้คมปักเรือหอยเขาเบื่อแล้วไอ้ก็มาไกลแน่หรือบางแรงกันนอพี่คนไกลหรือบางแรงกันนอพี่คนไกลน้ำตาไหลเศร้าจังอาบาพี่ชายบ่มาพอเป้าพี่ชาย บ่มาพอ เย้ ผู้ใดสิไปขึ้นเดือนหนึ่งมีบ่นา เตรียมตัวนะคะ ตามมาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องตั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงห์ก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนมายังเสน้ำตะแคงจะลองบ่อยากเห็นผ่านมาพออายมารอไผนออยู่หน้าเวที นัดกันอยู่ข้างไกลเด้อนัดกันอยู่ข้างไกลเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเวทีอะไรอะไร อะไร อะไร อะไร